สวัสดีครับพี่น้องครับ บอนูลืมไปเลยนะครับว่าเมื่อต้นปีนะครับบอนูไปตัดกำไว้กับผมยายแหล่นะครับ น้ำบกแล้วบกแล้วบกแล้วบกอีกนะครับ ลืมไปเลยว่าแต่ของมีกำนะครับมื้อนี้ บอนูสิพาพ่อใหญ่แหล่ไปเอากำพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าสิจังใดนะครับเพราะว่าน้ำมันบกหลายรอบบ่ฮู้ว่าเพิ่นไล่เอาไปกินเบิดหรือยังนะครับไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องครับ ท้ายฤดูกาลนะครับ เบิดบองไป พากันมาลือไม้ลือค้อนนะบัดนี้ เบิดมองไปแล้วนะครับท้ายฤดูกาลแล้ว
สามแม่ละ
จักมีบ่มี มีปลาโดแล้วมั้งตัวหนึง
มันปลาโดเหรอตำอยู่นี่
เออ
โอ้ย
ลาบปลากระมัง
ลาบไปลาบอยู่บ้านนะไม่สู้กินเนี่ย
เดี๋ยวเวลาปลาซิวไม่กินหรอก
เหียลังเก่าตัวเนี่ย
อย่าไปโจมมาเลย
ปลาอยู่นอกแห
เอาแหปล่อยมันนะ
ปล่อยจังเดจับได้แล้ว
แห แหสองพา ออกบ่ได้ดอกว่าสันวะ
ห้าอย่าง
ก่อนก็มีแต่ปลาขาว โอ้
โอ้แหทีก็ยังสั่นแล้วเนาะ แหทีก็สมปลาขาว
เอาขึ้นอะไรวะ อันนู้น เอาขึ้นอะไรวะถ้าก้อนน่ะเห็นมันกันน่ะ
เอา ลุกไปไหม
ปิดกับเบิ่งสภาพมันแล้วเบิ่งหุ่นมันเลย
เฮ้ย
มาจากที่
โอ้ไหนนาวินวานเฮียปากนี้คนเดียวปากนี้วานอหย่างน่ะเข้าผู้หยังน่ะ
เตามันสิหลายแท้
ตุ่มไปอยู่นะ
ผมไม่เอาไม่ออกก้อนผมมายึดตีนแหไฟฉันไม่ออกอยู่ ไม่จนนั้น
หุ่นเท่ยังสั่นละหุ่นเท่
ยู่ขึ้นไปก่อน
ตุ่มขึ้นไปก่อนก่อนเนี่ยพุทธมันหาก็กันลูก
ตุ่มบ่ตุ่มบ่
เดี๋ยว
เออมันจ่อไปเลยนี่เหรอ นี่เหรอเหียขาปลาเข้ามึงรู้ไปขันเลยเด้อแหลม
ขันเลยเด้อ
ให้ตีนแหผมมากก็เนี่ยเนี่ยลูกไฟเนี่ย
ข้าไม่อยู่เนี่ย
เออข่อยเอาออก
ไม่ฟังน่ะ
บ่นี่นะถืออยู่นี่นะ นี่นะมันตุ่มบ่ได้แบบเดียว โอ้ยที่หาปลา
ตายแล้วมา
หมา
คือหงแถว อุ้ยบ่เข้าแหโอ้ยไปหิวโดดเลย
บ่ฆ่าเหียดอกมูเนี่ย
แหได้เหรอ
โอ้ยกธรรมดา
ห่าง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวโอ้โหหลานจะมาถึงขึ้นหลาน
อยู่ได้แห
พูดนะพูดนะพูดนะ เห็นบ่พี่น้องบึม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  ดินมันลม
ออกจากคอนแล้วติเนี่ย
ออกแล้ว
ดินมันลม
เอาตุ่มเลย ได้เท่าไหร่เก่า โอ้มันตุ่มบ่หน่อย
บึงบึงโอ้ตัวใหญ่ครับ
จักสิได้มันบ่ได้มันน่ะตัวนึงเอาพูดช่วยกันก่อน เจ้ยยังไม่เสียพอดีเจ้ย
จับบ่อยู่
ไม่เพียเพียเอาต่ำมึงบ่หนู
พูดหรอพูดหรอ
ต่ำกูหั่นน่ะ ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วเขาเป็นทรงนั่นน่ะ
ออกแหแล้ว
ออกแล้วมด
ออกแล้ว
คุบ
พูดออกแล้วออกแล้วเป็นทรงนี่ออกแล้ว
ออกไปนาจ้าแล้ว
เออออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วเอาเห็ดขึ้นมาวันที่เหลือทางเจ้าน่ะ แหผู้ใดวันเบียงเนี่ย
วานรถ
วันลูกเบียงเนี่ย
ข่อยคุบลงสิมันลมปัวออกจากตีนแห
วันลูกเบียงโอ้ย
อย่ามันออกหลอดสอดดัง
เออวานเลย
อันนี้เอิ้นปลายาง อันนี้เอิ้นปลาข้าวเพื่อนแหละ
ปลาข้าว
ข้าวปลาข้าว
ตำอะไรเจ๊ป้อยเอาเฮ็ดนี่ซึ่งถอนขาดลงบัดเนี่ย เดี๋ยวมาหาข่อยเพีย
ดังอ่ะ
แหน่อยเถอะมั้ง
ขาดเหีย
เออ ตามขาได้เพียมันออกก็เพีย
โอ้ยมันแหบ่ทันปล่อยมันขาดก็ลากเนี่ย
บ่แม่นข่อยอยู่พี่เดี๋ยวมันหันมาตามขาข่อยเพียเพีย
นั่น
นี่
นี่เอาไหม
เห็นบ่ว่าหั่นน่ะ
เห็น
เดี๋ยวก็ทุนเดี๋ยวก็
เอ้ยโอ้ยปลาตะเพียนไง
เดี๋ยวก็ทุนเดี๋ยวก็ทุนเจ้ามันเนี่ย
เอ้ไผ่เหรอ เอาแหพื้นนี้ถึงกัน เอาไปถิ่มตะ
อันนี้ละแม่นปลายาง สองตัวแล้ว
ไปพูดใจพูดใจ
เบิ่งพุ่นนะโอ้ปลา ตะเพียนไงโอ้ลาบเนาะ ลาบเซเว่นนะ
ลาบเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มีแม่บ้านมาเนาะ มากินต้มหัว ปลาแบบโอ้อลังการ
เฮ้ยแล้วไปแล้ว
น้ำลงวินค่ะ
ฮะ
เห็นของเห็นตัว
โอ้ย
แหบ่ได้
แหบ่มีเข้าหาทางออก
เมีย เฮ้ยกูซ่อมเมียก่อน ว้า
อีกที่เรื่องแหลม
ว้ายอะไร
พ่อครับพ่อเนี่ยเถอะเด้
ใบไม้ สุดยอด
ฮะ
ปลาข้าวตัวนึงดันออก
เดี๋ยว เฮ้ย
ใบไม้หลายนะ
ลงใบไม้
ปรากฏว่าเขายังตัวได้ติ
บ่
หลายอยู่ดิเนาะ
เดี๋ยวรอบนานนี่ละ
เดี๋ยว
เอาใบไม้ขึ้นก่อน
เอามื้อนี้ขึ้นก่อน
ใบไม้มันหลายสุด เดี๋ยววนมาผิดนะพ่อ
เออ
เดี๋ยววนมาผิด
ไม่มันก็บ่ถือป่า
กินดังดีๆก่อนปากสิหมดออก
เบิ่งมันก็มองที่ออกไปเนี่ยมันเป็น แข็งๆนะ
ดินทับไปอยู่
อ๋อมีงาใหม่ตัวอยู่เนี่ย
น้ำไม่รู้
ขอกแหขอก ของตอนเนี่ยนุ มันของมันอยู่เนี่ย
เออ
กูปลดว่าออก ออกไป
ยัง ตัวกระของอยู่นี่คือกันสุดเลย ปัดไปยังตัวนี้
จะไปยังตัวยัง
ว่าน้ำเพราะว่าบ่ได้กิน
ต้องใส่ปลาสูตร เบิร์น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 ยังเพิ่ง
นั่งมา กระซัง
หาจอมันได้ก็ได้ละ โอ้เมื่อย
มันจะบ่ 2-3 โลสิว่าปลาข้าวตัวนี้ น้าเตะ
ผัดมือทวน
โอ้ยแม่
ไปดันเลยเด้ ไปเอาลูกแหดันเขาไปเลยเด้
ปลาตัวออกได้อีหลี ปลาข้าวน้อยตัวหนึงออกไปเลยวะ
มองได้เถอะ
ออกฟองพอดีพอดีเลย
มันเจ๊กูบ่อนละมั้งถามว่ามันเจ๊กูบ่อนว่าเป็นมันออกได้อยู่เดียวแต่
เดี๋ยวลงอีก ออกแม่น
ว่าถ้ามันตีแท้เนี่ยเอากลางได้เนี่ย ที่กลางเอาปลาออกสักคน
โดนแม่นตายแม่นปลาข้าวน้อยตัวนึงออกเลยวะ
โดดคามติ
ออกฟอง
ป้องนั่นน่ะ
โอ้ยปลาข้าวน้อย
สาบานบ่ตีตะกอนบ่แม่นนั่นว่าซั่น
โอ้ยเจ๊แม่นตาย
ไปตุ่มตีนเขามาไว้แล้วกอดหนึง
ก่อนยังอีกติ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบัดนี้
เหลือแต่เอาขึ้น
ขึ้นป้องได้ละบัดนี้ ทางกระดำเนาะ
เดี๋ยวลองดันผู้เดียวมึงล่ะ
โอ้ แต่วังหันก็พอแห้งแล้ว
มันดันผู้เดียวบ่ขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยช็อตหนะ ไป
มันเป็นตะเพียน
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยบ่เป็นปลาจอก
เนี่ย
ปลาตะเพียนนั่นล่ะ
ตะเพียนเหรอ
โอ้ยปลาตะเพียนครับนี่ล่ะ
เฮ้ยปลาจอกปลาจอกปลาจอก
จอกตัวเนี่ย
เงียงหลังเงาอยู่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย
โอนไปวานเอาใส่หมองหันมาหมองนัว
เออมึงง้าไม่นั่นละ
โอ้ยปวดแล้วปวดกันนะผู้โตเอามาเจอหลายพวก
เบิ่งคักๆอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ย
ปลาตะเพียน
เฮ้ย
ปลาโจกก็มีปลาโกก ปลาโกกปลาโกก
โอ้ยบ่ทำเอาอันมึงก็สิบ่ได้ดิ
คนอยู่ของแหปวดตะปลาเดี๋ยวว่าปวดไม้หั่น
ปวดไม้ไปพร้อมนี่ไม่หงมันสิแล้วไป
ตายหาเลย
ปวดไม้ไปน้ำ
เอาบ่ออก
โอ้ที่ดำตุ่มตุ่มสีต้มก็โคตร
บ่ได้ซุ่ม
ซุ่มบ่ยังมาบุ้ม
เขาจะหามได้ซุ่มข่อยบ่ได้ซุ่มเด้
โอ้ย
ลาเป็นกันได้เนาะ เบิ่งนั่นก็เลยแม่นบ่
ตรงเหี้ย
สิเข้าได้บ่ล่ะ
คูบัน หัวปลา ตัวนั้น ซ้ำกระซังนี่ล่ะซ้ำกระซังหน่วยนี่ล่ะ
ฮะ
เนี่ย เอาอีหลี สองมือบ่อยู่อ่ะ
คือต้องบอกเขาไปกดเนาะกูบ่อยู่เนาะ
มีแต่ปลานอกแห แต่โดนหลายอันมัน สิเข้าไม่มันเข้าบ่ได้
แหจอดพอดี แม่งที่ดำโดดมาไหม
ปลาตะเพียนปลอม
ปลาตะเพียนปลอมพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยสิหลุดมือข่อย ปลาตะเพียนปลอมเคยเห็นบ่
สั่นคูรู โอ้ยบนสีใส่เอา มันอยู่ในแหคนนี้
กูว่านะมันมาจังได๋เสร็จดิ กูว่ามันอีหยังสิแท่งแต่จอเหี่ยวเนี่ย
ฮะ
จอเหี่ยวเนี่ย ว่าความเงี้ยเป็นหยังงุ้มหาไปเห็นอยู่ป่ะ โอ้โห โอ้โหขาดยากอยู่ดอกโตซ้ำเนี่ย
เอาใส่ของไผล่ะบัดนี้
ใส่มึงเต็มออกเลยนะ
ออกแล้วมันเต็มแล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่เดี๋ยว
โอ้ย
มันแลกเบียร์น่ะไปได้สองขวดอยู่น่ะ
เอาถือไว้ซะละเอาเนื้อหอยไปทั้งโคกพุ่นเอามาปลูกซะก่อน
เอา
โอ้ย
เอาถือไว้ก่อนสิไปปลูกให้เพิ่น
เออถือไว้ซะก่อน
โอ้ยมันสิออกมา
เอาไปคู่กันเลย
เอาหอยมาทั้งโคก
ปลาทั้งโคกนั่นน่ะหอย
ปลาตัวนี้เป็นหยังบ่เห็นอยู่
หอยไว้น้ำมันน่ะก้อนน่ะ
มันเอบ่เหีมันแข็งน้ำมันเลิงมันองลวงองลวง
เออน่ะหอยไว้หั่นน่ะ
เอาหอยไว้นี่
เออขาดกันบ่กิน
ขาดก็บ่เอาหั่นล่ะ
เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อนเดี๋ยวดึงมาออกเด้
ไปใช้หลัก
นี่
ไปใช้หลัก
เอาหอยไปหั่น เอาหอยไปหั่นก่อน อันนี้สิไปคุ้มปลาค้าวใหญ่
มันปลาค้าวมันบ่มุน
อยู่วังใด
เดี๋ยวมาพี่ละมึงเอามาพี่ละซื้อพี่ละ เฮ้ยแฮกินแฮกูเหยียบอยู่เนี่ย ตามขากูนี่เยอะบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาไปเบิ่งเอาขี้แฮไปแล้วไปเว้ยเดี๋ยวแฮกูก่อน
เอ้ยปาด
มันใหญ่กับพวก
มันก็บ่ใหญ่แท้
นี่ละจิ้มจุ่มกับเรามาแล้ว
หาโลที่อยู่ดูนี่แม่แต่ว่าหาโลโตสองหัวโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยนี่หาโลจังได๋มึงซ้ำมึงนี่บักเจ้ยมันใหญ่กว่ามึงหุ่นตัว
เอามาซ่อมเด้
แล้วล่ะปลาอยู่ใส่ปลาคอตัว
คอยหั่นนี่
ปาดใส่วาซาบิโลด
ปลาคออยู่ใส่ล่ะ
เนี่ยเสียว่าปลาคอบ่ได้แดกจักโตบัดนี้ คอนี่ก็เสีย
เอาปลาคอเพิ่นยังเหลือกำไว้แล้วเราบอกว่าซื้อ
พูดไปพูด
บ่ได้กำอยู่ไสแต่นำปลาคอ
ปลาคออยู่หั่นน่ะนี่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 ปลาคอ
น่ะเอออยู่ข้างๆกันแล้วโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เต็มหัวไง
ว้าทุกคนสนหวยรวยอยู่หวย
เศร้าสงสัยบ่เศร้าสงสัยบ่บัดนี้
หายสงสัยละบาดนี้โตแท้
บักนี่ละบักโดนี่ละ
ไปสูงๆนะพุ่นน่ะแล้วมึงเจอพุ่นน่ะ
โอ้ยดึงแหดิ
บัว
ของแหข่อยเด้อหามเอ้ย
<laughs>
มันวันไม่เจอน่ะหามเอ้ยมึงเบิ่งหาโลกมึงเกซ้ำมึงใหญ่กว่ามึงเหี้ย
เอ้ย
กูตัวยอมมันขาด
บ่ขาดอยู่บ่ได้แล้ว
เหยียบแหข่อยใส่ไม่กระขาดแล้ว
อาดพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เอ้ย
ลองดูเด้อ
จองโลดครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งก็แขนเบิ่งก็แขน
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งก็แขนพี่น้องเออเฮ้ย
โอ้ยมันดี
ตีแขนเป็นว่าเล่นเลย
ปอบมึงเอ้ยเถื่อไอ้มันใหญ่คักโพด
แต่บ่สอนขาดอีก
โอ้ยบ่เข้าก็ขาดเลยอยู่ได้ติ
ปาด
มือถึงมันกัดยังกึกๆอยู่
มีคนซื้อบ่ผู้ใดวะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกับปลาค่อโลเด้อ อันนี้ปลาค่อโลเด้นี่ เนี่ยปลาค่อโลเด้นี่ เออ ครับ ปลาค่อโลกับปลาโดจักโลบุ เบิ่ง <laughs> ปลาค่อโลหัวบ่ได้เคิ่งอันขี้โพมันเลย เออ
โลละ 50 บาทก็ขายไปเลย
50 บาทก็ขาย ไผอยากได้
สนใจบ่ครับพี่น้อง
ป๊าด มันใหญ่คักครับ พะโล้พะง่ายแต่ปื๊ด
เดี๋ยวสิไปเด็ดเอาอันขนดังกันไว้ เดี๋ยว มันเหน็บหูนี่
เอาจังใดดีพี่น้อง หนึ่ง
4 โมง
สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระชังนะครับ เอาจังใดดี ไป ยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกระชัง กับบักห่านี่
โอ้ย บ่อยู่เด้ จะว่าบ่นั่นเด้อ ไหลลงข้างหมดแล้ว บ่นี่พูด
นี่
โดเนี่ย
โด โด เอาไปเลย
เอาปลาค่อใหญ่เนี่ย
ไปเลย เดี๋ยว อันนี้ปลาขาวจริง
นี่พี่น้อง ก็ได้พอสมบาทสมควรนะครับ ปลาแดง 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 ปลาแดง
ปลาบ่ได้หลายตัวนี่
ได้บ่หลาย
บ่สมแหม
บ่สม ปลาปีนี้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
เออ
อะไรถึง
ถ้ามันเป็นเหยาะเอาง่ายๆนี่มันบ่เหลือ บ่ได้กินซ้ำ
เอ้า เพิ่นจะขายก็มาสั่งเด้อ
เอาไปขายรถ กูตัวใหญ่นะ นี่นะ ใหญ่นี่บ่
ครับพี่น้องครับ ได้ปลาก็พอสมควรกับเหยาะนั่นล่ะครับ น้ำมันบกหลายรอบนะครับ ก็ได้ประมาณนั้น ก็เพราะบ่าวนุก็พยายามถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเป็นมือกล้องเองนะครับ เป็นมือกล้องเอง เฮ็ดเองนะครับ มันก็เลยอาจสิขาดหายไปบางส่วนนะครับ แต่ว่าปลาหลายนะครับ ปลาแดง ปลาขาวนะครับ ได้หลายโตเลยนะครับ ได้มาผู้ละซังล่ะ แบ่งกันแล้วได้ผู้ละซังคือเก่านะครับ หลังจากนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ไปหว่านแหวังใดอีกนะครับ เพราะว่ามันมาช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว มันก็สิเริ่ม ทุกคนก็สิเริ่มมีงานมีหยังไปนะครับ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปหาฮุดไฮ่ฮุดนา ไปเอาฮุดอ้อยนะครับ มันก็สิเริ่มลอยลงลอยลง ก็สิหยุดไปโดยปริยายนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปท้ายๆ ที่มันสิมี พี่น้องสิได้เห็นปลาหลายๆ แบบนี้นะครับ อ่ะ จั่งใดก็ตามแต่นะครับ เฮาก็หากินไปคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ก็ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุเฮ็ดวิดีโอต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ